ค่ะทุกคน วันนี้กูรูจะพามากิน แกงขมิ้นขาวนะคะ แกงหมูเนาะใส่ขมิ้นขาวนะคะ พี่น้องจ๋า กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ พี่น้อง หอมมากๆ อร่อยมากๆนะคะ พี่น้องจ๋า แกงขมิ้นขาวกินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ พี่น้อง แต่ว่ากูรูชอบกินกับขนมจีนนะคะ พี่น้องจ๋า มันจะอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ในหม้อของเรานี่ก็มีนะคะ แกงขมิ้นขาวใส่หมูนะคะ พี่น้อง มากินด้วยกันนะคะ ทุกคน หอมมากๆ หอมเครื่องแกง อร่อยมากๆค่ะ นี่ค่ะ กินกับขนมจีนนะคะ พี่น้อง มากินด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ